สวัสดีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สวัสดีคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ยายพรคนผู้เก่ามาพ้อเห็ดแล้วก็สวัสดีเลยล่ะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเห็ดกอนี่ซอยกันพี่น้อง เบิ่งงามคักงามแน่ เบิ่งไม้เพิ่น เพิ่นเกิดขึ้นมาพี่น้องมาดูนะ โอ้ย เบิ่งนี่ โพดพ้อคักบ่พาพี่น้องเฮาโงยเห็ด งามๆ พี่น้องนี่ มานับเบิ่งกอนี่พี่น้องนี่ว่าเพิ่นสิได้หลายปานใดนี่ ป๊าด อีพ่ออีแม่ข่อยดึงก็บ่ขึ้น เพิ่นดึงบ่ขึ้นพี่น้อง พุ้น ป๊าด อลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย เห็ดยายพร โพดพ้ออีหลีอีหลอพี่น้องเอ้ย นี่ เอ้า พี่น้อง งามคักพุ้นน่ะ โอ้ย แต่มันพันธุ์ดำอ้วนเตี้ยเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เอาโงยพี่น้อง โงย โงย มาเก็บเห็ดกับยายพร โงยลูกเดียวพี่น้องเอ้ย ผู้บางคน อันก็สิรำคาญยายพรเด้อพี่น้อง ฟ้าวโงยเห็ด ฟ้าวไปเฮ็ดงานแบบว่า <laughs> มื้อใดว่างพี่น้องติ โอ้ย โพดพ้อความงาม พี่น้องเอ้ย เห็ดแหม งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย โพดพ้อ อลังการงานสร้างพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด สวยงามอลังการคักพี่น้องเอ้ย ดงเห็ดดำหวานในประเทศออสเตรีย แต่มันงามคักพี่น้อง เอา งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเห็ดนำยายพรพี่น้อง งามคักเบิ่งแน่ เบิ่ง โอ้ พุ้นน่ะพี่น้องเบิ่ง ป๊าด ดอกกำลังงามๆ เลย อัน เบิ่ง ป๊าด เห็ดอีหยังมางามอลังการแท้พี่น้อง โพดพ้อว่าบาดที่นี่ เบิ่ง งามงามเลยพี่น้อง มื้อนี้ยายพรก็สิมาเก็บเห็ดอัน เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ให้กินพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแน่ งามๆ หาเก็บนำท่งนำท่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย งามคักบาดทีนี้ เอา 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 โอ้ย พี่น้องเบิ่ง ขาเห็ดข่อย เบิ่งนี่ กำลังงามๆ อยู่ ช่วงนี้ยายพรก็สิมาเก็บไปไว้ถ้ากินนะพี่น้องเนาะ ผู้บางคนเพิ่นก็ว่ายายพรคือว่า เห็ดเจ้าคือหลายแท้ว่าซั่น อันนี้ก็บางทีเฮาก็มาสบโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ มาเลาะเบิ่งพ้อเฮาก็เก็บพี่น้องเอ้ย เดือนนี้ก็เดือนหยังก็พี่น้อง ตุลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดือนตุลาจักหน่อยก็พฤศจิกาละ หิมะก็มาละพี่น้องเอ้ย เบิ่ง พี่น้องมาเบิ่งเห็ดตัวนี้งามๆ นี่ มันก็มีพอได้เก็บอยู่เก็บกินนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดก็ได้เนาะ เบิ่ง ป๊าด พุ้นน่ะดอกหนึ่งพี่น้องเบิ่ง นี่แหละกลุ่มหนึ่งเห็นปะ เบิ่งเนี่ยงามๆ พี่น้อง พุ้นน่ะ พี่น้อง เบิ่งเห็ด อันเพิ่นโงยบ่ได้เด้อพี่น้อง ฮากเพิ่นอยู่เลิกสิได้เอามีดตัดเอาเลยพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ พี่น้อง เป็นตาเสียดายขาเห็ดเพิ่นแท้เด้ เบิ่งนี่ งามงามเด้อพี่น้อง เบิ่ง อ้าว พี่น้องพุ้นน่ะ อันเสียงฝนบ่ล็อกปอกแป๊กมาล่ะพี่น้อง โอ้ย ฝนอย่าเพิ่งตกเด้อ ฝนก็เริ่มสิตกมาพี่น้อง หิมะใกล้มาแล้ว เบิ่งแน่ พี่น้องเบิ่งขาเห็ดข่อย โอ้ย พี่น้องเอ้ย คือสิฟ้าวคักแท้ละมื้อนี้ ฝนสิตกแล้วพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ฝนตกบ่ล็อกปอกแป๊กพี่น้อง อันมื้อนี้เก็บเห็ดแล่นอีกแล้วเด้อพี่น้อง อันยายพรน่ะเก็บเห็ดยามใดก็ฟ้าวฟ้าวเด้อพี่น้อง หนึ่งฝนตกห้ำ สองฟ้าวไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ยายพรแต่มันคัก โอ้ย พี่น้องเบิ่ง งามคักบ่ ฝนเอ้ย อย่าเพิ่งมาเด้อฝน <laughs> ลงบ่ล็อกปอกแป๊กก็ได้พี่น้อง ฝนก็ได้ เบิ่ง ยายพรก็สิฟ้าวโงยคือเก่าล่ะพี่น้อง ฟ้าวโงยแล้วฟ้าวตัดขาเนาะค่ะเนาะ สไตล์ยายพรพี่น้องเอ้ย จักเป็นฟ้าวอีหยังกะดอกกะเดี้ย นี่พี่น้อง มื้อนี้เก็บเห็ดแล้วพี่น้องก็สิฟ้าวไปซื้อของ <laughs> ฟ้าวไปซื้อของแล้วข้อยก็สิฟ้าวเข้างานเด้อพี่น้อง 10 โมง ข้อยมาแต่เช้าๆ พุ้นเด้นี่ เอาพี่น้องเบิ่ง เห็ดกลุ่มนี้งามงามพี่น้องเบิ่ง เบิ่งในขาเพิ่นพุ้น โอ้ย ไม้กระดิกต้องแดงต้องแดง เอานั่น เห็นบ่พี่น้อง งามคักเบิ่งดู เบิ่งนี่ ขาเพิ่นพี่น้องเอ้ย งามคัก พุ้นน่ะ นี่ ขาเห็ด โอ้ย เอาเหี่ยมือละพี่น้อง เอา เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อยู่ใกล้ๆ ข่อยนี่ งามคักพี่น้องเอ้ย เห็ดแหม ชุดสุดท้ายเลยพี่น้อง ชุดสุดท้าย ชุดหัวแก้วหัวแหวน ชุดสุดท้ายเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่ ชุดสุดท้ายมาขาอ้วนคักแต่พี่น้อง เบิ่ง พุ้นน่ะ งามคักบ่ โอ้ย ยายพรหลอมเข้าอันถุง เข้ากะต่ากันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย นี่อยู่ใกล้ๆ กันนี่พี่น้อง สามดอกบักใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ อ้วนๆ เลย เบิ่งเนี่ย โพดพอบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งขาเพิ่น หนา <laughs> หนาอ้วนเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เห็ดยังงามๆ อยู่ เบิ่งนี่ โอ้ย เบิ่งก่อนี่พี่น้อง งาม งามคัก เบิ่งพี่น้อง ดอกน้อยๆ เพิ่น ตอนนี้มันเอาบ่ได้พี่น้อง ดอกเพิ่นเริ่มน้อยลง น้อยลงแล้วเด้พี่น้อง ตอนนี้เห็ดยายพรงามคักพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะ ยายพรก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ ขอให้ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ งามคักพี่น้องเอ้ย
เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ยายพรแกงเห็ดดำหวานใส่หมูสามชั้นพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ต้นหอมผักอีตู่ เพียบพร้อมพี่น้อง หอมห่วยๆเลย มาเด้อค่ะเด้อ ทุกๆท่าน มาเด้อค่ะเด้อ FC ทุกๆท่าน เป็นตาแซ่บบ่ เบิ่งอายห่วยๆอยู่พี่น้อง หอมห่วยๆพร้อม